ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ทางโรงเรียนฝาหมินกงลิได้นำนักเรียนมาเยี่ยมชม โครงการพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงช่วยเหลือชาวจังหวัดชุมพร ให้พ้นภัยจาก การถูกน้ำท่วม ก่อนหน้านี้ค่ะ ชุมพรน้ำท่วมอยู่ตลอดชาวชุมพรต้อง พบกับความทุกขเวทนาอย่างมากมาย หลังจากพายุเกผ่านไป ชาวชุมพรได้รับ พระเมตตาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 สร้างโครงการพระราชดำริหนองใหญ่ทำให้ชาวชุมพรโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองอะค่ะ พ้นภัยและวันนี้ทางโรงเรียนได้นำนักเรียนทั้งหมด 300 คนค่ะ เพื่อนำมา แต่จริงๆเราจะมากันทุกวันนะคะ หลังจากวันนี้จำนวนกว่า 1,000 กว่าคนค่ะ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนชาวไทยทั่วประเทศและโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรที่พ้นภัยจากเรื่องของน้ำท่วม นอกจากนั้นแล้วทางแก้มลิงหนองใหญ่นะคะ โดยการท่องเที่ยวและคณะกรรมการได้จัดกิจกรรมไฟล้านดวงนะคะ ซึ่งเราก็นำเด็กๆมาเพื่อน้อมสำนึกและก็ได้เยี่ยมชมกิจกรรมไฟล้านดวง ซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ ก็มีเป้าหมายว่าเด็กๆในตอนยามค่ำคืนนะคะ เด็กๆจะได้เชิญชวนคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเยี่ยมชมกิจกรรมที่ทางท่องเที่ยวไทยทางท่องเที่ยวชุมพรได้จัดขึ้นนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างล้นพ้นโดยหาที่สุดไม่ได้ค่ะ